ทำไมมือถือเดี๋ยวนี้ถึงไม่ได้มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรแล้วครับ จริงๆแล้วมีนะ แต่ว่าจะมีอยู่ในมือถือบางรุ่นเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ high-end แพงเวอร์ๆแล้วก็เฉพาะทางเวอร์ๆไปเลย ก็ถูกเวอร์ๆไปเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวแพงเวอร์ๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างเช่นที่เรารีวิวกันไปล่าสุดก็จะเป็นพวกแก๊ง Sony Sony Xperia วัน Mark เซเว่น Sony Xperia วัน Mark ซิก Sony Xperia วัน Mark ไฟว์ อะไรเงี้ย หรืออีก feel หนึ่งครับ คือมือถือ Gaming Phone เช่น อาร์ โอ จี Phone เก้า อาร์ โอ จี Phone เก้า Pro หรืออาจจะเป็น อาร์ โอ จี Phone แปด ที่ยังพอมีขายอยู่อะไรเงี้ย ทางฝั่ง Gaming Phone ของค่าย Red Magic อ่ะพวกนี้ก็ยังมีมาให้อยู่นะครับ หรือถ้าเงินคุณไม่ได้สูงมากมายนัก แล้วต้องการใช้งานจริงๆนะครับ ก็จะอยู่ในพวกแบบว่าราคา สี่ ห้าพัน กันเลยนะครับ Oppo Vivo Realme Honor อะไรพวกนี้ครับ ก็ยังมีหลายตัวที่มีอยู่รวมถึงแบรนด์ที่เน้นสเปคนิดนึง อย่างเช่น Redmi Tecno Infinix นะครับ หลายๆตัวในเหรียญราคาต่ำกว่า ห้าพัน ยังมีแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้อยู่นะครับ แต่ถามว่ายุคปัจจุบันเนี้ยทำไมถึงหาได้ยากขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามือถือเนี่ยมันต้องการทำให้มันบางเป็นพิเศษ แล้วก็มีปัญหาอีกอันนึงตามมาคือยิ่งมือถือคุณมีรูเยอะความสามารถในการกันน้ำกันฝุ่นก็จะ drop น้อยลง และที่น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญจริงๆ คือณปัจจุบันนี้เรามีหูฟังไร้สายราคาถูกเยอะกันมากขึ้น แล้วหูฟังไร้สายเดี๋ยวนี้มันเริ่มกันที่ สี่ร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งเทพๆก็ พันห้าร้อย แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกเออยุคปัจจุบันใครๆก็ใช้หูฟังไร้สายกันหมดแล้ว ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้มือถือปัจจุบันนี้มันไม่มี สามจุดห้า มิลลิเมตรกันแบบแพร่หลายเหมือนสมัยก่อน แต่ถามว่ามีไหมก็ยังคงมีอยู่ครับ แค่ว่าไม่ได้รับความนิยมมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ